พลิกโฉมวงการแบตเตอรี่ CATL เปิดตัวแบตใหม่จุไฟเพิ่มขึ้น สอง เท่า แถมใช้ในเครื่องบินไฟฟ้าได้อีกด้วย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะ ที่เทคโนโลยีแบตเตอรี่วันนี้สามารถไปใช้ในเครื่องบินไฟฟ้าได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV นูนะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่เว็บไซต์ อี วี การันตี ดอท เน็ต และ ไลน์ เว็บไซต์ เวลดัน เอส ซี เอ็กซ์ Trader เค พี นะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว อย่างที่หลายคนรู้กันว่าวันนี้เนี่ยกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ทั้งค่ายรถดั้งเดิมก็หันมาผลิต EV แล้วก็มีค่ายน้องใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่ยังเป็นเพดานหรือข้อจำกัดทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไปไม่ได้ไกลเท่าที่ควรนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่เองนะครับ เพราะว่าการชาร์จหนึ่งครั้งยังวิ่งได้ระยะทางค่อนข้างจำกัด ใช้ระยะเวลาในการเติมพลังงานนานและที่สำคัญต้นทุนราคาแบตเตอรี่ยังคงแพงอยู่นะครับ แต่วันนี้นะต้องบอกว่ามาถึงจุดที่มันเปลี่ยนวงการไปแล้วนะครับ เพราะล่าสุดนะเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัท CATL นะฮะผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกฮะได้เปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่อันใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้จะพลิกโฉมวงการรถยนต์ไฟฟ้าแบบว่าไม่เห็นเค้าเดิมเลยก็ว่าได้ เจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ชื่อว่า Condense Battery นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่จุพลังงานได้มากกว่าเดิมถึง สอง เท่านะครับจาก ร้อย เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสามารถใช้ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าและเครื่องบินไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับโดยตัวนี้นะครับทาง CATL บอกว่าแบตเตอรี่มีความหนาแน่นพลังงานค่อนข้างสูงเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีแผนที่จะผลิตในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับตัวแบตเตอรี่นะฮะเป็นแบตเตอรี่ตระกูลลิเธียมนะครับตัวเซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ยมีความหนาแน่นหรือความจุพลังงานอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งปกติเนี่ยแบตเตอรี่ของ CATL จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าตัว โดยเบื้องต้นนะครับโครงสร้างของแบตเตอรี่ตัวใหม่นะจะถูกนำมาใช้ในเทคโนโลยีเครื่องบินไฟฟ้าเป็นหลักนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งจะสามารถบินได้ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับซึ่งเทคโนโลยีเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่มันเพิ่มพลังงานหรือจุพลังงานได้มากขึ้นนะอันนี้ทาง CATL ก็ออกมาแจ้งว่าเขาได้มีการพัฒนาเรื่องของ process ในการผลิตนะครับตัวขั้วนะฮะที่เป็นกระดาษเขาก็บอกว่าใช้นวัตกรรมในการผลิตใหม่นะทำให้มันสามารถจุพลังงานได้มากขึ้น ขั้วแอโนดนะฮะซึ่งเป็นขั้วไฟก็เปลี่ยนขั้วใหม่นะพัฒนาให้มันเก็บไฟและชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นนะเทคโนโลยีตัวนี้นะครับทางหัวหน้าทีมวิจัยอย่างมิสเตอร์หวูไคนะฮะเขาก็บอกว่ามันสามารถเอามาทดสอบใช้จริงแล้วนะครับแถมยังมีการจับมือกับบริษัทการบินเชิงพาณิชย์นะในการร่วมทดสอบเทคโนโลยีแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอยู่ในการทดสอบพัฒนาร่วมกันอยู่ฮะหากใช้ได้จริงแล้วจะเอามาเริ่มทำในท้องตลาดนะจะขยายจากเครื่องบินไปยังรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีการบินที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับวันนี้นะก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายกันอย่างชัดเจนนะครับฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยใช้เทคโนโลยีที่เป็นไฮโดรเจนดีกว่านะครับไฮโดรเจนจุพลังงานได้มากกว่าเอามาใช้ร่วมกับเทคโนโลยี เอฟ ซี อี วี นะเอาไฮโดรเจนมาแยกเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะหากเป็นเครื่องบินไฟฟ้าแบบ บี อี วี นะหรือแบตเตอรี่ electric นะครับซึ่งมันยังมีน้ำหนักค่อนข้างมากอยู่เพราะอย่าลืมว่าจุดสำคัญของเครื่องบินนะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็พื้นที่ที่มีค่อนข้างน้อยน้อยยิ่งกว่ารถยนต์เสียอีกนะครับเพราะเครื่องบินนะฮะมันต้องใช้ปีกในการพยุงนะยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งบินได้น้อยระยะทางยิ่งลดลงอย่างมากนะครับฉะนั้นไฮโดรเจนดูแล้วน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับซึ่งวันนี้นะเทคโนโลยีไฮโดรเจนนะสามารถจุพลังงานได้อยู่ที่ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งหากหันมามองที่เป็นแบตเตอรี่แล้วนะแบตเตอรี่เนี่ยยังจุพลังงานได้อยู่ที่แค่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เท่านั้นเองนะจะเห็นว่าวันนี้ไฮโดรเจนยังมากกว่าที่เป็นแบตเตอรี่นะครับแต่หากว่า CATL นะสามารถพัฒนาแบตเตอรี่ตัวนี้นะที่เป็นตัวใหม่นะอย่าง Condense Battery ออกมาได้เนี่ยตัวนี้จะเพิ่มได้ถึง ห้าร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมซึ่งต้องบอกว่ามากที่สุดในตลาดแบตเตอรี่แล้วนะดังนั้นนะครับหาก CATL ทำออกมาเนี่ยคิดว่าน่าจะเอามาใช้บนเครื่องบินที่เป็นไฟฟ้าแทนไฮโดรเจนได้เพราะไฮโดรเจนยังมีข้อจำกัดเรื่องของความปลอดภัยในการเติมแล้วก็เรื่องของ infrastructure สถานีเติมมันยังมีน้อยอยู่นะครับทีนี้กลับมานะพูดถึงวงการแบตเตอรี่นะฮะหากมาเทียบวงการแบตเตอรี่วันนี้เนี่ยว่าแบตเตอรี่บรรจุพลังงานได้เท่าไหร่บ้างนะครับและเทคโนโลยีนี้มันจะพลิกโฉมวงการแบตเตอรี่จริงหรอนะครับต้องมาดูกันนะครับว่าวันนี้แบตเตอรี่นะในท้องตลาดที่ใช้สำหรับรถ EV อยู่นะครับถ้าเริ่มต้นนะฮะก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ชนิด แอล เอฟ พี หรือ Lithium Iron Phosphate นะครับซึ่งส่วนใหญ่นะความจุพลังงานหรือ Energy Density จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์อาวถึง สองร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับถ้าเป็น แอล เอฟ พี นะฮะถ้าเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถที่เป็น Performance หรือแพงขึ้นมาหน่อยวิ่งได้ long range หน่อยนะ อย่าง Ora Good Cat ที่เป็น ห้าร้อย Ultra จะใช้เป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยจะจุพลังงานนะอยู่ที่ สองร้ ร้อยห้าสิบห้า วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้โดยเฉลี่ยนะครับ และล่าสุดนะครับก็จะเห็นว่ามีค่ายจีนที่บอกว่าใกล้เคียงกับ Solid State มากที่สุดแล้ว บางคนบอกทำไมไม่รอ Solid State นะ Solid State อย่างที่บอกมันทำยากวิธีการผลิตเนี่ยคนละเรื่องกับการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมในปัจจุบันเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะที่ทำได้ใกล้เคียงก็คือกึ่ง Solid State นะหรือ Semi Solid State โดยค่าย NIO นะครับ ซึ่งวันนี้ NIO เนี่ยสามารถทำแบตเตอรี่ออกมาจุพลังงานได้อยู่ที่สูงสุดนะฮะสามร้อยหกสิบ วัตต์อาวต่อกิโลกรัมเลย ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ CATL ทำออกมาได้อยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมเนี่ยจะกลายเป็นแบตเตอรี่ที่จุพลังงานได้มากที่สุดในท้องตลาดที่ยังไม่มีใครทำได้เลยก็ว่าได้ ซึ่งหาก CATL ทำได้แล้วและผลิตได้ในปริมาณมาก นี่แหละฮะจะเป็นจุดพลิกเกมในวงการทั้งหมดเลยนะ แน่แน่นอนนะพอทำออกมาเทคโนโลยีใหม่เนี่ยทาง CATL ก็มองว่าการผลิตเนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนราคาต้องมีค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเขาจึงจะเอามาเริ่มใช้ในกลุ่มที่ราคาแพงอย่างพวกเครื่องบินเชิงพาณิชย์ที่เป็นไฟฟ้าก่อน จากนั้นนะค่อยๆเพิ่มปริมาณขยับขยายมาลงที่ EV หรือรถไฟฟ้าในบ้านเราแน่นอน ก็สรุปนะครับสำหรับยานยนต์ที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ electric นะฮะข้อจำกัดอย่างหนึ่งเลยนะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่เองนะครับหากเจ้าไหนนะสามารถนะยกระดับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับดังนั้นนะอย่างการที่ CATL นะเปิดตัวแบตเตอรี่เทคโนโลยีตัวใหม่นะอย่าง Condense แบตเตอรี่ที่สามารถจุพลังงานได้มากขึ้นนะถึง ห้าร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมหากเทียบกับลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะยังอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า นะหรือ Semi Solid State นะสามร้อยหกสิบ นะครับซึ่งยังผลิตยากยากนะไม่ต้องรอ Solid State ดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้ามาจริงๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้จะทำให้วงการรถยนต์ไฟฟ้าแบบ EV เนี่ยถูกยกระดับขึ้นแน่นอนนะทั้งเครื่องบินขนส่งเชิงพาณิชย์ทั้งรถที่เป็นเชิงพาณิชย์นะรถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งวันนี้ยังมีข้อจำกัดเรื่องของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่มันเยอะแล้วก็หนักนะครับทำให้ขนของได้น้อยลง หากใช้แบตเตอรี่ตัวใหม่นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่จะเล็กลงน้ำหนักจะเบาลงนั่นหมายความว่ารถจะวิ่งได้ไกลขึ้นกินพลังงานน้อยลงนะซึ่งอันนี้คือข้อดีและเป็นจุดเปลี่ยนของวงการรถ EV ต่อไปจากนี้นะยังไงก็ต้องมาจับตาดูว่า CATL จะผลิตปลายปีนี้และเอามาใช้ในกลุ่มไหนผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ยังเป็นเพดานอยู่นะถ้าวันนี้ shift ขึ้นไปได้คิดว่าอะไรจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ